กไม่รอดแน่ เราจะรวมพลังกันจัดการมัน สถานการณ์พร้อมแล้วไปได้เลย อย่า ตายซะ นานี่ แกจะต้องตายด้วยปืนโลกันของฉัน ปิด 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 คู่ ดีนะที่กันได้ ฉันจะพาแกไปยังห้องแลบเอง นี่เหรอแลบ ว่าไง พวกเราเนี่ยต้องการพวกนายนะ ฉันเอง ว้าว คืออะไรก่อน